Wow, Mila, I love it. It looks like a spaceship. Wow.
ปรากฏว่าพ่อชอบไม่ใช่ลูก
Kira, look. This is so cool.
ปรากฏคนตื่นเต้นเป็นคุณพ่อนะ
Baba, why is it?
น่ารักอ่ะ กระจกมันหลังคาใสหมดเลยดูดิเป็นกลมๆอ่ะ
และวันนี้คุณคีจะพาไปดูรถสวยๆที่ Jesada Technik Museum กันครับ
นี่ค่ะวันนี้เรามาที่ Jesada
How much?
Technik Museum นะคะ
How much work?
How much of this
เขาหยุดทุกวันจันทร์นะคะ เวลาเปิดอังคารถึงอาทิตย์ เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
Back minibus and then that blue train is
One million. One. I know, I know.
is is
Helicopter.
twenty baht, but
It's an airplane.
how much of this?
I don't know if that one million maybe.
Ah!
อันนี้จะเป็นหน้าทางเข้านะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐม
เฮ้ยกีฬาแค่ฟู
Oh,
อ่าที่นี่มีกฎอยู่สามข้อนะครับหนึ่งห้ามเปิดประตูรถนะครับ
อาคีสแกนครับ
ครับ
สองห้ามนั่งในรถนะครับแล้วก็สามบริเวณที่มีเชือกกั้นห้ามเข้านะครับ
ครับผม
ขออนุญาตแปะสติ๊กเกอร์นะครับ
ครับ
คิริคิริเอาอุ้มน้องหน่อยอุ้มน้องหน่อยน้องตืดไปถึงเอ้า
นี่เล่น It's okay, Killing. No, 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 no.
แมงมุมแมงมุม
แปะสติ๊กเกอร์เลยฮะ
Kira, Killing sticker, sticker. Kira, sticker, sticker. No, no.
What happened to the light?
Nothing. Club bug. These are
Rubber. What logo? Look this.
Volkswagen. Yeah.
It's what?
Volkswagen.
Huh?
Volkswagen.
ไหนคีราดูซิข้างในเป็นไงเขาห้ามเปิดใช่ไหมใช่ปะ
Hey, I think this is not Ferrari.
No, it's not. It's called Peugeot.
Where?
No, not this one. Not Mercedes. This one brand is called Dodge.
มาทางนี้ค่ะ
Oh, Mercedes.
What is inside?
Nothing. No engine.
No engine because
This brand is called Dodge. Look.
hey, mo
S D Dodge.
motorcycle.
Dodge. Not Dodge.
What about this?
Use their own motorcycle.
But this is logo what?
Honda. Look at the brand. Look. S O N D.
J
อันนี้ก็จะเป็นรถสามล้อนะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบจักรยาน แล้วก็พวกมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่เมื่อกี้เราถ่ายไปแล้ว อ๋อนี่อันนี้ก็มีแบบว่ามอเตอร์ไซค์อยู่ นี่ ถ้าบ้านไหนนะคะ มีแบบว่าลูกชายนะคะ ที่แบบว่าชอบรถอย่างเงี้ยก็พามาเดินเล่นได้นะคะ อันนี้เรามาวันหยุด วันที่สิบธันวาคมปีหกสามก็คนน้อยนะคะ แล้วก็ลูกชายเราชอบมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกรถจิ๋วจิ๋ว
นี่ก็จะเหมือนรถแบตเตอรี่ของเด็กๆในปัจจุบันนะคะ ที่ขับเองได้ด้วยแล้วก็บังคับรีโมทได้นะคะ
Is the car of the owner,
เมื่อกี้จะเป็น
the owner of this place.
ฝั่งทางเข้านะคะ อันนี้เราจะเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งใหญ่กว่าเดิมเยอะมาก
But why? Is it this one and
ว้าว
Uh, a little, little bit newer than those ones. Those ones are quite old. This one is quite new. But I think the highlight are here. Wow, this is limousine.
คิริน
Limousine is really long. Look, look. Look at this car.
อือหือ
How long is this car? So long. Yeah. Have you ever seen this?
It's not not that long.
ข้างหน้า Yeah, quite long. Longer than
อ่า นี่มีเด็กสนใจเงินในนี้มากกว่ารถแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้เขาก็ไม่ชวนร่วม เชิญร่วมบริจาคเงินนะคะ ว้าว คิริน อุ้ยดูนี้สิ
หยิบเลยลูกหยิบเลยคนละชิ้นหยิบขนมอะไรคนละชิ้นหยิบเลยลูกคนละชิ้น
ครับ
หยิบเลยจะเอาอะไรเอาชิฟฟ่อนแล้ว
โอ้ย
They give you one for free.
อะไรหยิบคนละชิ้นเลย
They give you for free.
หยิบเลย
Which one do you want?
One more one more
One per person.
นี่นะ คะมีแจกขนมเด็กนะ
Which one do you want?
โอเค
คะ
ก่อนเนี่ย
คิรินขอบคุณค่ะพี่ไอคิระขอบคุณครับยัง
ขอบคุณขอบคุณครับ
ครับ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 หยิบเฮ้ย
Which one do you want?
ขอบคุณครับ
This one?
วัดชิฟฟ่อน
The bread?
ที่ว่า
ชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนโอ เค
This one.
ชูชิ
Say thank you so much.
เจะตุม
โอเค
เจะเจะต้มมา
โอเค
เร็วเลย Thank you so much.
Thank you โทมัส
Oh, is it?
No.
Wow, look at
I know.
Oh. What is this? Just
Why is it so soft? You know?
เดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยว
I don't know.
Okay, let me carry this and
ให้กิน อืม
Let me get this. You wanna hold that?
Oh,
Yeah.
but do you like this?
Let me let me let me get it for you. Let me hold it.
อันนี้นะคะก็จะมีให้เดินดูเรื่อยๆนะคะ
Wow, Volkswagen. Blue Volkswagen.
Oh, in the back!
Wow. I know.
Wow, this is red. It's so big.
Yeah.
But do you like this car? It's
Mm, it's okay.
awesome.
Wow.
Oh, Baba! Oh, giant.
Giant blue truck.
Huh?
Citroen, Citroen, Kira. Kira, look. Look at the view here. This one look like the the car for the soldier.
เฮ้ยรถอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นคันจิ๋วๆ น่ารักจังเลยอ่ะ นั่งไปขี่แบบว่าขับในหมู่บ้าน น่ารักมากเลย
ค่ะแล้วก็ตั้งแต่เดินเข้ามาดูข้างในนี้นะคะก็จะมีอะไรแปลกใหม่ตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเลยนะคะอย่างที่เราเห็นเลยนะจะมีทั้งสีรูปทรงต่างๆของรถเนี่ยดีไซน์เก๋มากเลยนะคะแล้วก็เราหาดูในปัจจุบันไม่ได้แล้วนะน่ารักมากๆนะคะใครเบื่อๆเหงาๆเซ็งๆก็ลองเช็ควันเวลาเปิดปิดเขาดูนะคะแนะนำเลยค่ะที่นี่
จะแอบแบบว่าเดินสแกนสแกนให้ดูเกือบจะทั่วๆทุกคันเลยนะคะ ก็จะจอดแบบว่าสองข้างวนไปวนมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เดินดูรถน่ารักมากเลยอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะแบบเป็นรถเล็กๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ จะเยอะกว่ารถที่มีขนาดใหญ่ เห็นแล้วอยากแบบว่ามีแบบว่าขับไปเซเว่นขับไปหมู่บ้าน อันนี้คือรถอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราต้องพาเด็กมาดูนะคะ เด็กน่าจะชอบมากเลย ค่ะ แล้วก็เหมือนเขาบอกว่าถ้าเป็นโซนที่อยู่ในเส้นเชือกเนี่ยก็จะไม่ให้เดินเข้าไปนะคะสีนี้สวยจังเลยอ่ะ สีน้ำตาลนมนม ดูสิน่ารัก สีแบบชานมไข่มุกมากเลยนะคะคันนี้ แอบชอบ แอบชอบโอ้ยน่ารักจังเลย คันจิ๋วจิ๋วอันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ส่วนตัวคุณแม่เนี่ยจะชอบคันจิ๋วจิ๋วมินิอ่ะ น่ารักอ่ะ อ่า ฝั่งนี้บ้างวอลโว่นะคะ วอลโว่น่ารักอ่ะ กระจกมันหลังคาใสหมดเลยดูดิ เป็นกลมๆอ่ะ โอ้โห ดูขับง่ายมากเลยนะเนี่ย
ขับง่ายยังไง
ดูดิหลังคาน่ารักมากเลย โอ้โห
Hey, what is that?
Oh, this one looks so cool. You like I like the black one.
ว่าแล้วว่าว่าจะต้องชอบคันนี้เมื่อกี้มาดูแล้วรอบนึง
Wow, Mila, I love it. It looks like a spaceship. Wow.
ปรากฏว่าพ่อชอบไม่ใช่ลูก
Baba.
Kira, look. This is so cool.
ปรากฏคนตื่นเต้นเป็นคุณพ่อนะ
Baba, why is it you don't use this red one? Because the red one have a lot of a lot of seat to do that. But if you don't have the seat, you have to sit on
I like this one more, Kira. This one look much cooler.
where? In the back.
In the back, look. Wow. It look like a turbo.
Is it this? Is it this one is far than that one?
Yes.
Because what?
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ จนจบคลิปนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าดูมาถึงตรงนี้นะ เหมือนกับมาเดินเองเลยนะคะ เพราะว่าเราถ่ายสแกนไปจนแทบจะทั้งหมดเลยดีกว่านะคะ แต่ถ้าใครอยากมาเองนะคะ ก็วันเวลาเปิดตามนี้ลองเช็คอีกทีนะคะ เพราะว่านี้เป็นคลิปดองไว้ประมาณเกือบปีเลยนะคะ ก็ถ้าเขาเปิดยังไงนะคะ ก็แนะนำให้มาเดินกันมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดอะไรครับ
อย่าลืมกด subscribe บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe หรอ
ใช่
Subscribe
สักการขันจับสะพาย
Subscribe.